สวัสดีครับ พบกับรายการเกษตรอินทรีย์วิถีทางเลือก อยู่กับผมหนุ่มหน้ามนคนขอนแก่น วันนี้เราก็อยู่ที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เราจะพามาชมปลูกทุเรียน 1 ปียังไงให้สูงท่วมหัวแบบนี้ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆมาบอกตามผมมาเลยครับ ส่วนการบำรุงทางรากนะครับ เราใช้ปุ๋ยอินทรีย์อัตราการใช้ 1-3 กิโลต่อต้น ใส่ทุก 15-20 วันนะครับ และเราใช้อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับ คือปุ๋ยอินทรีย์เคมีสูตร 10-5-5 นะครับ อัตราการใช้ 1-2 ช้อนแกงต่อครั้งใส่ทุก 15-20 วันต่อต้นนะครับ ส่วนการบำรุงทางใบนะครับ เราใช้เป็นฮอร์โมนน้ำสูตรเร่งใบ แล้วก็หัวเชื้อปลานิลทองอะมิโนพาวเวอร์นะครับ ฮอร์โมนน้ำสูตรเร่งใบนะครับ จะไปช่วยในการแตกใบอ่อนแทงยอดนะครับ ส่วนหัวเชื้อนะครับจะไปช่วยทำให้ใบของทุเรียนหนานะครับทำให้สังเคราะห์แสงได้ดี เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเคล็ดลับดีๆที่ผมนำมาฝากในวันนี้ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ปุ๋ยตราปลานิลทอง สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ปลานิลทองทีวีด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ